สวัสดีครับเจมาโตะมาแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเป็นกิจกรรมฟรีนะครับวันนี้ก็มาขายต่อ <laughs> เออนะครับ ขายต่อไม่รอแล้วนะ แต่ว่าต้องบอกว่ากิจกรรมรอบนี้นี่คุ้มๆเพราะเป็นกิจกรรมร้านค้าลดราคานะครับที่ชื่อว่าวงล้อโชคชะตานั่นเอง ใครที่เล่นไม่เป็นนะครับ อธิบายให้ฟังก็คือฝั่งซ้ายมันจะมีส่วนลดนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งจะมีส่วนลดอยู่นะครับแปดแบบแปดแบบด้วยกัน ซึ่งรอบนี้ลดเยอะกว่าปกติด้วยนะครับ ก็เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเหลือเก้าเพชรนะครับ ก็ น้องก็ซื้อของที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยในราคาลดตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เหลือเก้าเพชรก็คือสามารถเลือกได้อยากได้ซื้ออะไรนะครับ ซื้อชุดซื้ออะไรก็ได้ในราคาเก้าเพชรโอ้แล้วก็พอ สุ่มส่วนลดแล้วนะครับ น้องก็ไปสุ่มของฝั่งขวานะครับ ของก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่ละคนก็สุ่มๆออกมานะครับ แล้วก็อยากได้ก็ซื้อเวลาที่ซื้อปั๊บส่วนลดอันนั้นก็จะหายไปแล้วก็ มันจะสุ่มว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปเนี่ยน้องก็จะสุ่มใหม่ก็ไม่มีเจ็ดสิบแล้วก็จะเป็นเจ็ดสิบห้าอย่างเงี้ยนะครับ มีแปดทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องซื้อของแปดรอบเนี่ยมันจะการันตีว่ามีหนึ่งครั้งแน่นอนที่น้องได้ซื้ออะไรก็ได้ในราคาเก้าเพชรนะประมาณนั้น ก็ไปเล่นดูเล่นไม่ยากเล่นไม่ยากใครที่เคยเล่น Free Fire มานานแล้วก็น่าจะจำได้นะครับ แต่ทีนี้นะครับเรามาดูดีกว่าว่าของข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ของเด็ดๆผมบอกว่าโอ้โหรอบนี้เยอะมากเลย เริ่มเลย อันแรกเนี่ยเป็นชุดระดับสีม่วง ที่อยู่กับ Free Fire มาอย่างยาวนาน นะเป็นชุดที่แบบเข้ากับเทศกาล วาเลนไทน์ นะเราเป็นแบบเจ้าชาย แต่เพิ่มแบบ เราไม่ใช่เจ้าชายธรรมดานะครับเราอาจจะนิสัยไม่ดีหรือหน้าตาเราอาจจะไม่ค่อยเหมือนมนุษย์มนาเท่าไหร่นะครับเราก็เลยกลายเป็น เจ้าชายอสูร นั่นเอง ชุดนี้ก็เป็นชุดที่มีคนชอบใช้ทรงผมเยอะนะครับ part อื่นอาจจะไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่แต่ว่าทรงผมเนี้ยคนก็จะใช้เยอะในชุด Beast Print นะครับ มีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันทรงผม เงียบเสื้อเงียบ กางเกงเงียบรองเท้าเงียบรีวิวแบบเร็วๆเพราะของมันเยอะนะก็เด็ดสุดก็จะเป็นทรงผมแหละนี่ตัวนี้ เท่นะครับ อันนี้ราคาเต็มมันอยู่ที่เก้าเก้าเก้าเพชรแต่ว่า คือมันลดขั้นต่ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น น้องก็ซื้อได้เนี่ยครับประมาณสามร้อยเพชร แพงสุดแล้วสามร้อยเพชรเออถูกไหมถูกไปซื้อซื้อตัดนะ อันต่อมา อันต่อมา เออ เป็นระดับสีม่วงเหมือนกันนะครับ สัก สองอันแล้วกันสีม่วง เปิบเปิบ ไกลละไกลละไกลละ ไกลละไกลละอ่านี่ชุดพี่ตูนอาชิวราก็เป็นชื่อจริงของพี่ตูนนะครับหมายว่าหมูป่า ใน Dream Traveler ชุดนี้ก็เท่นะครับทรงผมกางเกงเท่มากให้ดูทรงผมเป็นไง อ่าปาด ปัดหลังปัดหลัง เสื้อก็เท่นะ เสื้อไปใส่แบบทั่วๆไปได้ กางเกงเท่มากเป็นกางเกงแบบสไตล์ที่พี่ตูนชอบใส่นะเดฟๆแล้วก็เป็นกางเกงยีน รองเท้าธรรมดาธรรมดา ตัวนี้ก็ราคาเต็มอยู่ที่เก้าเก้าเก้าเพชรเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมา ต่อมา อืม นี่แพ็คชุดแต่งงานชายนะครับตัวนี้ อ่า ก็เท่มากอ่าทรงผมพี่ชอบทรงผมมากเลยเป็นทรงผมขาว ปึ๊บปึ๊บ นี่พาเสื้อ ใครที่ไม่มีแฟนก็ซื้อไปนะแล้วก็ หวังว่าสักวันคงจะมีแฟนกางเกงรองเท้า ทรงผม ส่วนใครที่มีแฟนแล้วก็ซื้อไปแต่งงานกับแฟนสาวนะ ใบให้ว่า ปีนี้จะมีแบบ จุดถ่ายรูปสวยๆมาให้ถ่ายเออซื้อไปก่อนค่อยว่ากัน ใบอะไรวะมันลงคลิปไปเมื่อวานนี่หว่าโอ้เลอะเทอะ นะนี่ทรงผมเท่ อันนี้ก็ราคาเก้าเก้าเก้าเพชรเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาชุดผู้หญิงก็มาด้วยกันนี่นี่ก็เป็นชุด ย้อมสีมาเหมือนกันทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยแต่ว่าย้อมมาสวยทั้งคู่เห็นปะ อย่าใส่แต่กางเกงเพราะว่ามันจะกลายเป็นชุดนอนไม่ได้นอนเนาะ นี่เสื้อดูแบบธีมแบบเจ้าหญิง fairy fairy นะครับรองเท้าก็น่ารัก ทรงผมก็น่ารักเห็นไหมโอ้ ปั๊บอืมนะ นี่ก็น่ารักแหละ ถ้าไปใส่กับเสื้ออีกตัวหนึ่งมันก็จะกลายเป็นชุดนอนไม่ได้นอนนะครับอืม เหมือนกันนะยังไม่มีแฟนก็ซื้อไปเตรียมไว้ก่อนมีแฟนแล้วก็ซื้อไปแต่งงานกับแฟนซะ ราคาเก้าเก้าเก้าเพชรเช่นเดียวกัน ต่อมา ต่อมา หาก่อน มีอีก ชุดน่าจะเป็นสี ม่วงบวกกันหมดละ ม่วง plus เยอะเลยฮะชุด พับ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  อ่า แบบเร็วๆ ของมันเยอะ รีวิวเฉพาะส่วนที่ตัวเองชอบ ส่วนไหนที่ตัวเองไม่ชอบก็ข้าม ดีดีตามใจตัวเอง ปั๊บ แถวนี้แหละ เลย เลยเปล่าวะเลยไปแล้ว แถวนี้ อ่านี่นี่นี่ Forty Showy นะครับแพ็คนี้ก็เอาไปใส่เล่นได้ ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษเท่าไหร่กางเกงสวยดี เสื้อโอเคนะใส่เท่ากับ ไม่มันไม่ค่อยเข้าเข้ากับเทศกาลนี้นะครับ แต่ว่าก็หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเพชรถ้าอยากได้จบ โอ้รีวิวอย่าง ง่ายดาย เอาหรือมีสีม่วงสีม่วงธรรมดาอีกอันหนึ่ง ไม่ใช่ม่วงบวก อันนี้เป็นแบบสไตล์แบบ แน่สไตล์แบบปัจจุบันปัจจุบันหน่อย สายหนังพลังเดือดเนี่ยชื่อชุดโอ้โห นี่เป็นเสื้อหนังนะครับใครที่ชอบแบบ White Turtleneck หรือว่าเสื้อคอเต่าขาวนี่ก็มีเสื้อหนังมาคลุมให้นะครับกางเกง รองเท้ารองเท้าสวย นะครับแล้วก็ทรงผมสุดเท่ ตัวนี้ก็อยู่ที่เก้าเก้าเก้าเพชรอยากได้จะไปจบ รีวิวต่อมา แพ็ค Dragon Empress หรือว่าแพ็คฟินิกซ์พังงามีสองชิ้นปั๊บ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 อยากได้ไปซื้อเอาเองนะครับอันนี้อยู่ที่ราคาเจ็ดเก้าเก้าเพชร จบไป ต่อมา ฮึบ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  ฮึบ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  ชึบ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 อ่าแพ็คนี้นะครับอันนี้ของผู้หญิงน่ารักมากเลยทั้งตัวเลยนะครับแต่ว่าอันนี้จะแยกขายเป็นชิ้นนะครับถ้าอยากได้ก็ไปเลือกซื้อได้นะครับส่วนอ่าเริ่มจากส่วนหัวหัวก็น่ารักนะสีชมพูไร้สีด้วยอันนี้สี่เก้าเก้าเพชรนะครับ ที่หน้ากากนะครับหน้ากากเป็นผ้าปิดตาสุดน่ารักเหมือนกันสามสี่เก้าเพชรเท่านั้น อ่า รองเท้ารองเท้านี้ถูกๆนะน่ารักด้วยสองเก้าเก้าเพชรอันนี้ขึ้นราคาก่อนลดนะถ้าลดไม่น้องก็เหลือแบบหารประมาณหารสามอะอะไรประมาณนี้เออ กางเกงก็น่ารักนี่กางเกงนี้ นะกางเกงอยู่ที่ราคาสี่เก้าเก้าเพชรแล้วก็เสื้อก็อยู่ที่สี่เก้าเก้าเพชร เสื้อน่ารักมาก แฟชั่นแฟใจ นะ ต่อมา ชุดต่อมา อ๋ออันนี้ ของผู้ชายของผู้ชายขายขายทั้งเซ็ตเลยหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเพชรนะครับแต่ว่าก็ลดได้ ผู้ชายก็เท่ เสื้อ เห็นไหมกางเกงก็เท่ไม่กางเกงข้างหลังเท่มาก รองเท้าก็สวย แว่นตาก็เฟี้ยวแว่นตาหัวใจผู้ชายของผู้หญิงมีแล้วแต่เป็นของอะไรแร่ไหม ไม่ น่าจะแร่ ทรงผมสุดเฟี้ยวฟ้าวก็การแต่งหน้ามีรอยจูบด้วยโดนใครจูบมา ทำตัวเป็นพี่ปูเชียวนะครับ นี้หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเพชรนะครับ ต่อมาก็มีของใหม่ นะครับ ใหม่ไหมใหม่ ใช่ไหมนะ คุณคุณว่าใหม่ เอ่อเอ่อเอ่ออันนี้ อันนี้ อันนี้ แต่เหมือนจะลืมแอปมาหนึ่งตัวนะครับ ความจริงมีของชุดผู้หญิงด้วยที่มันจะเข้าคู่กัน นะ อืม ลืมแอปมาแน่เลย ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ของผู้ชาย นะ ก็เป็นแฟชั่นแบบ อะไรวะ <laughs> งงเหมือนกันนะ แฟชั่นอะไรวะ แต่ว่าก็โอเค ได้ตามใจ ตามใจพี่เขา พี่เขาอยากใส่อะไรก็ช่างหัวเขานะครับ พี่เขาคิดว่าชุดนี้เท่ก็ ก็ตามใจเขา ความจริงเอามาแยกๆใส่มันอาจจะแบบเข้าๆกับหลายชุดอยู่นะ แต่ว่าพอใส่รวมๆมันก็เลยแบบดูงงๆนิดนึงนะครับ อ๋อ นี่ของผู้หญิงนี่ ของผู้หญิงก่อนแล้วกัน ของผู้หญิงน่ารักนะครับ มีเสื้อ นี่ข้างหลังเป็นรอยสักมังกรแดง กระโปรง รองเท้ารองเท้าน่ารักมากเลยดิ โคตรน่ารัก ทั้งผมก็น่ารักนะครับ เป็นหมวยขาว แล้วก็มีเครื่องประดับแต่งผม จะชอบรองเท้า เปิดเลยละกัน ของผู้หญิงอยู่ที่ เก้าเก้าเก้า เพชรนะครับ ส่วนผู้ชายอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับ ก็แฟชั่นของพี่ผู้ชายคนนั้นอยู่คนใด นี่นี่ จะผ่าเสื้อนะครับ ความจริงเสื้อก็เท่อยู่นะ ว่าไม่ได้นะ เพราะแบบใส่แต่เสื้ออย่างเดียวเห็นปะ เฮ้ย เท่อยู่ กางเกงใส่อย่างเดียวก็เท่อยู่ อย่ามารวมกันเลยพี่ รองเท้าอันเดียวก็น่ารักเห็นปะ หมวกอันเดียวก็น่ารักนะ หมวกอะไรแบบมังกร มังกรไฟ นี่ข้างในหัวสีขาวๆด้วย เอาเป็นว่า เออ อย่าใส่ด้วยกันน่ะดีนะ เอาไปแยกใส่ถือว่าสวยนะครับ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า เพชรก่อนลด พอลดมาก็เหลือประมาณไม่ถึงสี่ร้อยเพชรอะไรเงี้ยนะ ประมาณสี่ร้อยเพชรได้ก็ถูกโคตร เพราะฉะนั้นก็ไปซื้อกันซะตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบแปด นะครับ กุมภาพันธ์ ก็มีเวลาให้ ช็อปกัน เก้า วันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บ๊ายบายจ้า